เบื้องหลังที่โยมได้เห็นอยู่นี้ก็เป็นพ่อปู่มุจรินนาคราชนะโยมนะที่แผ่พังพาน ปกป้องพระวรกายพระอุปคุตนะ ซึ่งเป็นพระอรหันต์ปราบมารแล้วก็เป็นพระอรหันต์ที่เด่นเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภมากเลย สถานที่โยมที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นแดนศิลป์ถิ่นนาคาวัดป่าธรรมวงศารามนะเหมาะแก่การที่จะมาขอโชคขอลาภมากเลยในยามกลางคืนนะ ไฟสีสวยมากเลยนะครับโยมท่านไหนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ไปเด้อขอให้โยมได้รับพรดังนี้นะขอให้มีสุขภาพจิตแจ่มใสสุขภาพกายแข็งแรงร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองร่ำรวยคนรักอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครคิดสิ่งไหนก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งนั้นขอผลบุญที่ทำในครั้งนี้หรือความดีที่ทำในครั้งไหนให้ทุกท่านปราศจากทุกโศกโรคภัยจิตแจ่มใสร่มเย็นเป็นสุขด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อให้ได้รับบารมีธรรมหรือว่าได้รับโชคลาภจากอ่า อ่าพ่อปู่พญานาคมุจลินนาคราชแล้วก็พระอุปคุต เทพเจ้าแห่งโชคลาภอีกองค์หนึ่งเด้อสาธุ